สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงกฤษณีวิเชียรรัตน์ค่ะ จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่1/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส B035 ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการย่านเก่าเล่าใหม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาบริเวณย่านเก่าที่เรียกว่าย่านตลาดน้อย และที่สำคัญตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าโจซือกง ซึ่งถือว่าเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญ และเราอยู่ในเทศกาลพิเศษ ส่วนที่จะพิเศษไงนั้น ใครสนใจสายมูสายปังความเฮงต้องติดตามเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเพจโรงเรียนเจ็ดสามไร่ทาน แล้วก็กดไลค์ตอนนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่พาไปดูนะ ว่าจะเฮงจะปังยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เฮียโจ้สวัสดีค่ะ เฮียโจ้แนะนำตัวเองกับทางพี่ๆทางเพจโรงเรียนเจ็ดสาพระราชทานค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อจอร์จครับ
ชื่อจริง
ชื่อจริงสมชายเกตมณี
มีตำแหน่งอะไรอยู่ในศาลเจ้าคะ
มีตำแหน่งเขาเรียกสี่เกงคือดูแลศาลเจ้าอยู่ด้านในนะครับ
ตีเก่งเหรอคะ
สี่เกงสี่เกงคือดูแลศาลเจ้า
อ๋อ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาลเจ้าโจซือกงทีเดียว
ก็จัดพิธีกรรมต่างๆของศาลเจ้า
ค่ะ ทีนี้อยากให้เฮียจอร์จเล่านิดนึงค่ะว่าในส่วนของอากงเนี่ยหรือว่า องค์เป็นพระใช่ไหมคะ ท่านเป็นใครยังไงเดี๋ยวเฮียจอร์จนำเราเข้าไปเฮียจอร์จนำเราเข้าไปข้างในดีไหมคะ
ได้ครับได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตามเฮียจอร์จไปแล้วก็ฟังเรื่องราวจากเฮียจอร์จไปด้วยว่าเรื่องราวของอากงเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ ศาลเจ้าโจซือกงหรืออากงเนี่ยท่านชื่ออะไรคะในส่วนที่ถ้าเราจะเรียก
หลวงปู่โจซือกงทางนี้เขาเรียกกันหลวงปู่โจซือกงหรือคนจีนเขาเรียกเชงจุ้ยโจซือ
ค่ะ อ๋อ
เชงจุ้ยโจซือท่านเป็นพระหมอ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราไหว้ตรงนี้ศาลเจ้าเราเป็นศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยน
ค่ะ
ถ้าเราจะไหว้ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกาย
อ๋อ
ยศตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนเนี่ยจีนฮกเกี้ยนเนี่ยตามสมัยโบราณเขาเป็นจีนระดับขุนนาง
อ๋อ
เขาสร้างศาลตรงนี้ไว้เพื่อลูกหลานชาวฮกเกี้ยน
ค่ะ
ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
เพื่อไปสอบเป็นจองหวนเพื่อเดินรอยตามบรรพบุรุษเขา
แล้วทำไมอากงท่านถึงมีลักษณะใบหน้าที่สีคล้ำ
อ๋ออันนี้ไม่แปลกเพราะว่ามณฑลฮกเกี้ยนเนี่ยอยู่ทางใต้ของจีนติดทะเลติดภูเขาติดแม่น้ำเงี้ยมัน
ๆค่ะ อืม ค่ะ เหมือนคนใต้บ้านเราใช่ไหมอะ
เหมือนคนใต้บ้านเรามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูมิประเทศเท่านั้นเองอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับไปโดนอะไรต่ออะไรมาหรอกไม่ใช่
โอเค อ๋อ แต่ว่าท่านก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระหมอยาด้วย
เป็นพระหมอเป็นพระหมอยา
อ๋อ แล้วอยากรู้ว่ามีอะไรที่เป็นสายมูเล็กๆถ้าเกิดสมมติใครเจ็บป่วยอะไรเงี้ย เฮียจอร์จพอจะมีอะไรแนะนำที่แบบใครมาไหว้อากงแล้วสามารถที่จะเป็นที่พึ่งทางใจในเรื่องของอาการเจ็บป่วยได้บ้าง
อ๋อของเราที่นี่มีหลักๆเลยก็คือทำป๊ออุ่ง
อ๋อป๊ออุ่งหน้าตาเป็นไงคะ
ทำป๊ออุ่งก็คือการฝากดวงเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเอาตัวอย่างให้ดูก็อย่างนี้
อ่า ค่ะ
ในนี้มันจะมีกระดาษ12แผ่นแผ่นละเดือน12แผ่นเท่ากับ1ปี
ค่ะ อ๋อ
เราก็มาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็มามัดใส่นี่ไว้
ถ้าอย่างท่านนี้ก็เป็นเขียนเป็นภาษาจีนก็ได้เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้
ภาษาจีนก็ได้ภาษาไทยก็ได้แล้วไปไว้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อธิษฐานไว้หลังอากงไป
แอบเห็นเป็นภาษาจีนแสดงว่ามีคนจีน
มาเยอะมากเลยตอนนี้ช่วงนี้ช่วง
มาเยอะมากเลยใช่ไหมคะชาวต่างประเทศด้วย
ต่างๆประเทศเขา ไลน์มาให้จีนในนี้ทำให้เขา
อ๋อทำฝากปุ๊บเนี่ยก็คือเหมือนฝากดวงฝากเรากับผู้หลักผู้ใหญ่
ทั้งปี ใช่ฝากไว้ทั้งปีให้เขาดูแลคุ้มครองเราทั้งปี
อ๋อ
เขาเรียกป๊ออุ่งคือการคุ้มครอง
แล้วสายมูอีกอันนึงอยากให้เฮียจอร์จนำไปดู
อะไรครับ
ที่บอกว่าเป็นอะไรนะคะสากใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่เนี่ยเฮียจอร์จนำเลยค่ะ
ใช่ครับทางนี้ครับ
ค่ะ ตามไปเลย insight สุด
สากกระคกนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของหมอยาคือบทยานะครับ
ๆค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราเข้ามานี้เราทำพระองค์เสร็จแล้วปุ๊บเราเข้ามาในนี้
ค่ะ ตามเข้ามาเลย
เข้ามาหาหลวงปู่โจสุกง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบาท สมัยก่อนเขามีพระจีนอยู่อันนี้ก็จะเป็นบาทพระจีนสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วนี่คกยานี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของหมอยา
เป็นครกหินเวลาที่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่คนสมัยก่อนคือท่านก็จะบดยาบด
บทยาครับเป็นสัญลักษณ์ของพระให้รู้ว่าเป็นหมอยา
เอาแล้วเขาทำเขาเรียกว่ามีการทำยังไงที่จะอธิษฐานในเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วเราสามารถอธิษฐานอะไรได้บ้าง
เราอธิษฐานพระองค์เนี่ยเกี่ยวกับการเจ็บปวดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอหมอที่รักษาเราได้เจอยาดีๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่รักษาซึ่งเขาก็ทำกันแบบนี้ซึ่งเราจะมาทางนี้ที่ว่าเขาไว้พระองค์กันเยอะมากเลย
นี่คือเป็นจุดที่พอเราเขียนชื่ออะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เอามาฝากไว้ที่นี่คือจะอยู่ที่นี่ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
แล้วมาไว้ที่นี่ ครับ และตรงนี้เขาเรียกบะฮือ
ค่ะ
บะฮือคือหัวปลา
ค่ะ
หัวปลานี่ใหญ่มากเลย สมัยก่อนคู่กับบาทเนี่ยพระเวลาเขาสวดมนต์เขาจะตีป๊อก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 แล้วก็ตีระฆังเม้ง
เฮียจอร์จ แอบเห็นทำไมมีถ่าน
ฐานเนี่ยเขาเรียกโอกิมตัวถัง
โอ้
โอกิมตัวถังแปลว่าทองดำ
ค่ะ
ทองดำเนี่ยมีที่นี่ทำได้ทีเดียวในประเทศไทย
อืม
เพิ่งเป็นของจีนฮกเกี้ยนเป็นของอากง
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ๆทางเพจเมเจสาพระทานได้เห็นด้วยว่าเอ๊ะหน้าตาเป็นยังไง
ต้องดูข้างนอกครับ
แล้วดูข้างนอกจะเห็นใช่ไหมคะ
ข้างนอกจะเห็นอันนี้เป็นฐานธรรมดาแต่ข้างนอกเนี่ย
จะจัดเป็นชุดแล้ว
จะจัดเป็นชุดแล้วฮะ
เดี๋ยวคุณจ๊ะค่ะ
จะจัดเป็นชุดแล้วแล้วจะมีโบก็เปรียบเหมือนดอกบัวตัน
ทำไมถึงบอกว่าทำได้เฉพาะที่นี่ที่เดียวคะ
ตามที่เราให้สิงแสดูแล้วว่าตอนที่เรา
ค่ะ แบบนี้ไหมคะ
ให้
อันนี้เห็นชัดไหม
ใช่แบบนี้เลยเราให้สิงแสดูแล้วว่า คนที่จะทำฐานตรงนี้ได้ หนึ่งผู้ชายต้องเป็นปีม้า
ค่ะ
ภาษาจีนเรียกม้าเนี่ยเบ้เก่าวงเซ้งคนปีม้าเนี่ยไปถึงไหนความสำเร็จถึงที่นั่น
โอ้
ตามสิงแสเขาบอก
ค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นปีหมู หมูนี่เป็นผู้หญิง เขาต้องเป็นสามีภรรยากันด้วยรวมเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
หมูนี่เจ้าทรัพย์เอาสองนักษัตรมารวมกันมันจะเป็นตัวถังมันจะใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
อืม ก็คือถือว่าได้รับความเฮงความปังและเป็นเครื่องรางของขลัง
ใช่
สำหรับ
เฉ
ของชาวจีนเรา
พาะศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนเท่านั้นที่มี
ค่ะ ค่ะ
แล้วฐานตัวนี้มันจะดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาตามธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วกิมฮวยเนี่ยที่ปักที่ฐานเนี่ยเขาเรียก เกี่ยวกับยศตำแหน่งหน้าที่การงาน
อ๋อ
และโบที่มัดนี่คือดอกโบตันมันจะเป็นสิริมงคลหมดเลย
ค่ะ ทีนี้และไฮไลท์สำหรับวันนี้ที่เรามากันที่อยู่ในเรื่องของเทศกาลหง่วนเซียว
เทศกาลงวนเซียววันนี้มันก็เป็นประเพณีของจีนฮกเกี้ยน
ค่ะ
ที่มีพิธีกรรมการไหว้
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้แล้วคือเต่า
โอ้
เต่านะเต่านี่เขาจะเขียนข้างหลังเต่าไว้เป็นคำอวยพรชุกเข้าบอกเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค้าขายมีกำไรใครอยากได้สิ่งไหนก็มาเลือกเอา
ค่ะ คือในเทศกาลหง่วนเซียวนะต้องบอกว่าเป็นเทศกาลเกือบจะเป็นเทศกาลส่งท้ายสำหรับเทศกาลตรุษจีน
เป็นวันสุดท้ายเป็นวันจับโงเป็นวันสุดท้ายของปีใหม่ของคนจีน
เป็นวันสุดท้าย ค่ะอันนี้เราจะได้เห็นอันนี้เต่าใช่ไหมคะอย่างที่เฮียจอร์จบอก
นะ ครับเนี่ยเต่าที่เป็นคำอวยพรแล้วมีขนมเปี๊ยะ แล้วก็มีเนี่ยมี
อย่างอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ภาษาจีนก็ไม่รู้ต้องถามคนจีนเนี่ยคนจีนที่เขาเขียนเขาจะรู้
อ๋อ ก็จะมีคนที่เป็นเหล่าซือคอยดูแลใช่ไหมคะ
คอยบอกอยู่ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาจะเป็นคนรู้ภาษาจีน
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วอยากได้แบบไหนเขาจะเลือกให้เรา
ส่วนใหญ่คนก็จะขอในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุข
สุขภาพ แข็งแรงครับ ค้าขาย
อ๋อ แล้วเห็นมีปกติอย่างที่เคยทราบมาค่ะจะมีเต่าขาวกับเต่าแดง
เต่าแดง
เต่าแดงจะเป็นอ่าง
เขาเรียกอังกู
กู้ทางนู้นใช่ไหมคะค่ะ
ทางใต้เขานิยมกันมากมันข้างในจะมีไส้ถั่วไส้อะไรพวกนี้
อันนี้เราทำบุญเสร็จแล้วเราเอากลับไปทานได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้
ที่ทางใต้เขา
เป็นไส้เค็มเนาะ
เป็นไส้ถั่วเค็มใช่ครับเอาไปไหว้ได้
ไส้ถั่วเค็ม อันนี้แหละค่ะ จะบอกว่าเป็นขนมที่อยากทานมากเลย
อังกู
<laughs> มาเมื่อเหตุนี้เลย
ครับ
โอเค
แล้วตอนนี้ส้มนี่ก็เอาไปทาน
คนจีนก็จะถือว่าไม่ว่าจะเป็นคนจีนเชื้อสายอะไรก็จะเป็นเรื่องของทอง
ใช่ใช่
แล้วที่หนูเห็นเป็นทางด้านเป็นน้ำตาลอันนั้นคืออะไรคะ
นั่นเจดีย์คือถ้าใครไปบูชาก็เกี่ยวกับยศตำแหน่ง
อ๋อ
สิงโตนี่คืออำนาจวาสนา
คืออันนี้เฉพาะเป็นเทศกาลหง่วนเซียวไหม
เทศกาลงวนเซียวเทศกาลงวนเซียวเท่านั้น
แล้วเราไหว้เสร็จปุ๊บเราต้องเอากลับบ้านไหม
เอากลับบ้านเอาไปไว้ที่บ้านที่หิ้งพระที่เช่าที่ไว้ที่บ้านเราอะ
อ๋อ ได้เหมือนกันหมด
ได้เหมือนกัน
แต่ว่าไฮไลท์ของเทศกาลหง่วนเซียวคือการที่มีเรื่องเล่าว่าจะต้องมีการจุดโคม
โคมไฟนี่ก็คือแสงสว่างประดับประดาคือว่าเฉลิมฉลองวันสิ้นปีของตรุษจีนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ แบบที่เราเห็นอันนี้แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้จุดใช่ไหมเอ่ย
ไม่โคมไฟของเราจะไม่มีไฟเราจะตั้งไว้จะแขวนไว้อย่างนี้เลย
อันนี้ใช่โคมเดียวกันไหม อ๋อ
จะจุดไฟไม่ได้หรอก
ค่ะ
เขาจะแขวนไว้อย่างนี้ แล้วของเราเนี่ยของศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนเนี่ยจำเป็นเลยเวลามีงานจะต้องมีงิ้ว3 คืน
มีงิ้ว3 คืนตอนนี้เหมือนจะ
มีงิ้ว 3 คืน จะเริ่มปลูกเตียงแล้ว
ไหนอันนี้เป็นเรื่องอะไรครับปกติเวลาที่จะมีงิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
มีงิ้วเนี่ยนะเราไม่รู้เขาเล่นเรื่องอะไรแต่เวลาเรามีงานเนี่ยต้องมีงิ้วเพราะงิ้วนี่มันสำคัญอยู่ตรงไหนหรือว่าอีตรงป่วงเซียน
ค่ะ ป่งเซียงคืออะไรนะ
ป่วงเซียนคือเชิญเจ้าลงมา
อ๋อจริงๆอันเนี้ยไม่ได้แสดงให้คนดูแต่แสดงถวายอากงให้อากงดูใช่ไหมคะ
แสดงให้ ถวายอากงดู
อ๋อ
เดี๋ยวงิ้วจะมาเล่นป่วงเสียง8 เซียน8 เซียนเล่นแล้วเราก็ตีคล้องเชิญเขาลงมาเขาก็จะอุ้มไทเจอ
ค่ะ ค่ะ
กับมีหมวกก็คือยศตำแหน่งหน้าที่การงาน
อ๋อหนูเคยมาปีหนึ่ง
ตำแหน่งหน้าที่ แล้วเขาทางคณะกรรมการเขาก็จะรับมาไว้ที่เจ้าเสร็จปุ๊บก็แรงว่าเราเชิญเจ้าลงมาแล้วนะพิธีกรรมเริ่มแล้ว
ค่ะ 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 งั้นเดี๋ยวแสดงว่าถ้าเราเสร็จจากรายการนี้จะขออนุญาตเฮียจอร์จหนูไปนั่งดูงิ้วก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเขาจะป่วงเสียงประมาณทุ่มเดี๋ยวเขาจะลงมาแล้วเราก็ถ่ายได้
ทีนี้ก่อนที่จะลาเฮียจอร์จเนี่ยอยากให้สอนวิธีการเดิน
อ๋อเดินอย่างนี้
เข้าออกภายใน
ใช่
ศาลเจ้าโจซือกง
ไอ้ตรงนี้
ครับ
ที่เราเดินแบบนี้เพราะว่าทีกงอ่ะทีกงของจีนฮกเกี้ยนเนี่ยจะอยู่ในศาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นของแต้จิ๋วอยู่ด้านนอก
ที่กงแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เป็นท่าน เนี่ยทีกงนี่อยู่ด้านนอกเพราะในวันนั้นมีงานเราเชิญออกนอก
อ๋อโอเค
แล้วมังกรธรรมดาต้องมีเสามังกร
ค่ะ
ของทีกงแต่มังกรของเราของจีนฮกเกี้ยนจะอยู่บนหลังคาคู่หนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
อยู่บนหลังคาตรงนี้เลยคู่หนึ่งประตูนี้คือประตูฟ้าดิน
ค่ะ ค่ะ
ประตูนี้ประตูตัวเหล่าเอีย
ค่ะ
ประตูนู้นประตูเจ้าพ่อกวนอู
อ๋อจะมีลายที่ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันสามประตูสามประตูทีนี้เจ้าที่อยู่ตัวเหล่าเอียเนี่ยจะมีรูปพระอาทิตย์อยู่ข้างในเนี่ยอย่างเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยจะมีรูปพระจันทร์อยู่ข้างใน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกสุริยันจันทรา
อ๋อเป็นรักษาหยินหยางนี่แหละสุริยันมีจันทรา
แต่มันเป็นกลางวันและกลางคืน
ค่ะอยู่ภายในที่นี่
นี้ ภายในที่นี้แล้วทีนี้เราจะเดินแบบ infinity
โอเค
เราจะเดิน infinity
งั้นเฮียจอร์จนำเลยค่ะ
หมายความว่าเราจะต้องยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้พอยืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ยกมือพนมไหว้เพราะตรงนี้จะตรงกับศีรษะเราจะตรงกับยันป่วยป่วยพอดีเลย
ยืนตรงนี้ก่อนปุ๊บค่ะ อ๋อโอเค
ใต้ท้องมังกร
อ๋อนี่ไงข้างบนมีโป๊ยป่วยอยู่
ใต้ท้องมังกรแล้วก็อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลเราแล้วก็บอกหลวงปู่โจสกงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ โจซือกง
เราต้องใช้คำว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
มันจะเร็วใช่ไหมเราก็เดินออกประตูนี้เลยคนจีนเข้าซ้ายมือเป็นใหญ่
ค่ะ
คนจีนเข้าซ้ายมือเป็นใหญ่แล้วก็เดินออกประตูนี้
ค่ะ ชึบ
ออกประตูออก
เป็นซ้ายอากงใช่ไหมคะ
เป็นซ้ายมืออากง
โอเค
ออกประตูตัวเหล่าเอีย
เรายืนปุ๊บเราออกประตูนี้ก่อน
ออกประตูตัวเหล่าเอีย แล้วก็
เสร็จปุ๊บ
แล้วเราก็เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
กลับเข้ามาที่ประตูกลางชึบ
ประตูฟ้าดินแล้วออกประตูเจ้าพ่อกวนอู
แล้วก็ออกไปทาง
เราออกประตูเจ้าพ่อกวนอูใช่ออกประตูเจ้าพ่อกวนอูเสร็จปุ๊บมานี่เราก็
ปีกขวาของอากง
มาหยุดตรงนี้ <coughs>
แล้วอ้อมเข้า
และเราก็
ชึบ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 
มาอยู่ตรงนี้
หยุดตรงนี้ยังไม่ต้องข้ามเข้าไป
มันก็จะเป็น ไม่ต้องเข้าแล้วมันเป็น infinity แล้วเป็นเลข 8แล้ว
ค่ะอ๋อ
แต่ทีนี้ใต้ท้องปูเนี่ยไอ้ใต้ท้องป้ายเนี่ยมันจะมีปูสองตัว
มีปูสองตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ปูเนี่ยเจียหรือเฉียงของจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเกี่ยวกับความสำเร็จ
ค่ะ
และจะอยู่กับดอกจีกวนสองดอก ดอกจีกวนใต้ท้องปูเนี่ยดอกจีกวนคือดอกหงอนไก่เรานี่แหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ทีนี้จีนฮกเกี้ยนเขาอุปมามาว่าดอกหงอนไก่เนี่ยมันอยู่บนหัวไก่เนี่ยเขาถือว่าเป็นหมวกของจองหงวน
ลาภยศ
ลาภยศตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะ ปูเกี่ยวกับความสำเร็จพออยู่กับดอกจีกวนเมื่อไหร่ความหมายจะเปลี่ยนไปไกลมากเลย เราไปสอบแข่งขันชิงตำแหน่งหน้าที่อะไรส่วนมากจะประสบความสำเร็จ
อ๋อ ค่ะ
เพราะจีนฮกเกี้ยนเขาสร้างตรงนี้ว่าให้ลูกหลานชาวฮกเกี้ยนไปสอบเป็นจองหวนเดินตามรอยบรรพบุรุษเขาซึ่งเป็นขุนนาง
โอ้ ค่ะ โอ้ วันนี้ก็ได้รับรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับความมงคลแล้วก็ความเป็นสิริมงคลที่จะเป็นขุนนางต้องขออนุญาตขอบคุณ
ใช่ ใค
เฮียจอร์จมีอะไรให้แนะนำให้หนูอีกไหม
รจะไปสอบแข่งแบบเอ็นทาร์หรือว่าเราจะไปสอบชิงตำแหน่งหรือว่าเราจะไปสอบ
ค่ะ
เลื่อนยศตำแหน่งหน้าที่อะไรก็มาไหว้ตรงนี้แล้วก็มาเดินแบบ infinity ตรงนี้มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นทั้งวันและทั้งคืนไม่มีที่สิ้นสุด
ส่วนตัวเนี่ยได้ในเรื่องของสุขภาพเพราะว่า
สุขภาพแน่นอน
มีเขาเรียกมีความมั่นใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้นซึ่งถือว่าอากงก็เป็นหมอยาด้วยแล้วก็ความเป็นสิริมงคลก็ทำให้อย่างที่บอกหลายท่านก็มาสักการะที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่
นะคะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณในส่วนของเฮียจอร์จมากเลยที่ให้ความรู้นะคะขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปทำบุญข้างใน
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับตอนนี้เราก็ออกมาบริเวณด้านหน้าลานศาลเจ้าโจซือกงนะคะซึ่งบริเวณภายในเนี่ยเราเห็นไปแล้วเราได้คุยกับเฮียจอร์จแล้วค่ะว่ามีการถวายเนื่องในเทศกาลหวนเซียวก็คือถวายขนมเต่าซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำหรับเทศกาลหงวนเซียวและเป็นที่เดียวในกรุงเทพมหานครขนมเต่านี้เมื่อถวายเสร็จแล้วนะคะก็จะนำกลับไปที่บ้านเพื่อบูชา1ปีหลังจาก1ปีเสร็จปุ๊บก็จะปล่อยเต่าค่ะลงสู่น้ำก็คือจริงๆก็คือขนมที่เป็นแป้งนั่นแหละให้อาหารสัตว์นั่นเองแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ที่เราเห็นก็คือเทียนในการถวายองค์โจซือกงนะคะเนื่องในเทศกาลหงวนเซียวและบริเวณด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็คือในเรื่องของงิ้วนั่นเองนะคะก็จะมีการแสดงอุปรากรจีนให้กับ คนได้ดูซึ่งที่นี่จะมีความน่ารักอย่างนึงค่ะว่าเทศกาลอุปรากรจีนที่นี่เนี่ยจะเป็นภาษาไทยซึ่งทำให้คนไทยเชื้อสายจีนเองหรือว่าคนไทยสมัยใหม่ที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาจีนโดยตรงแต่ว่าก็รู้ได้ว่าเรื่องราวที่มีการแสดงณวันนี้นั้นมีการพูดถึงอะไรสำหรับการแสดงในวันนี้ก็จะเป็นการแสดงในเรื่องของตำนาน8เซียนนะคะก็คือจะมีเซียน8องค์นั่นแหละสำหรับในส่วนของคนจีนซึ่งจริงๆหลักๆเนี่ยเขาไม่ได้แสดงให้คนดูนะคะ เขาแสดงให้กับองค์เทพเจ้าและคือองค์โจซือกงนั่นเองได้เห็นในเทศกาลหง่วนเซียวทั้ง 3 วันนี้ถือเป็นการแสดงศิลปะอุปรากรจีนที่ยังคงสืบต่อมายาวนานเกือบ 200 ปี เพราะว่าศาลเจ้าแห่งนี้มีอายุกว่า 200 ปีแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นเรื่องราววัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็ คนไทยเชื้อสายจีนที่เป็นชาวไหหลำนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณในส่วนของศาลเจ้าโจซือกงค่ะ แล้วก็กองพลที่1รักษาพระองค์ที่ พาพวกเราและให้สถานที่ในการถ่ายทำเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ เทศกาลที่เกี่ยวกับเรื่องคนชาวไทยเชื้อสายจีนอย่างที่บอกค่ะเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนจีน เราอยู่ด้วยกันด้วยความรักสมัครสมานและสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินแม่แห่งนี้ สำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตอย่าลืมค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram ถ้าในพื้นที่ของท่านมีเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมแบบนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจอยากให้เราเข้าไปติดตาม การดำเนินการหรือแม้กระทั่งเรื่องราว หรือปัญหาในการดำเนินการภายในพื้นที่ของท่าน ท่านสามารถที่แจ้งมาเราทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานตอนนี้ได้เลยนะคะคอมเมนต์มาตอนนี้ได้เลย แล้วเราจะตามท่านไปติดตามเรื่องราวหรือไปประสานความร่วมมือทางภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาชนจับมือไปด้วยกันค่ะสำหรับในวันนี้ก็นี่คือบรรยากาศในคืนเทศกาลหง่วนเซียว เดี๋ยวขออนุญาตไปติดตามชมอุปรากรจีนกันก่อน ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ